เรามีเลขคู่ให้คุณดูฮะพี่ช้างฮะ
ครับ
เราลองดูว่าทั้ง3คู่เนี้ยมันหมายความว่าอะไร
448 อ่ะ
โอ้
7448เนี่ยคืออย่างที่บอก4เนี่ยเป็นเลขแห่งการเจรจานะครับแต่ว่า8เนี่ยมันเป็นการพูดแบบ
ครับ
อีกแบบหนึ่งแหละเป็นพูดแบบกวนๆน่ะเวลา48นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าพวกเลข7448เนี่ยก็บางทีปากก็สร้างศัตรู
นี่
ศัตรูเยอะ
เออ
จริงไหม
บางครั้งครับ
เฮ้ยแต่พี่ว่าไม่บางครั้งอะทุกครั้งอะ
<laughs> ใช่
แกทำงานมันยัง
ก็เนี่ยเคยร่วมงานก็กวนทุกครั้งอะค่ะ
อ่ะคนต่อไปจ้ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้โห อันนี้เบิ้ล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 
เอ้า
6 6 3 3 6 3มันคืออะไรพี่ช้าง
เอ้
อ๋อแต่เลขดีนะ
ย อ๋อจริงเหรอ
เลขดีเพราะว่าเลข 6ก็เป็นเรื่องเนี่ยความสวยงามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่อยู่คู่เลข6ได้ดีเนี่ยก็คือเลข
อ๋อเหรออันนี้คือดี
อ๋อเหรอ
3มันเป็นคู่ที่6 6 3 3 6อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เป็นคู่ที่ดีมากคือถ้ามองเฉพาะคู่กลางเนี่ย6 3เนี่ยอยู่ติดกันพอดี
ค่ะ
นะครับ3อีกตัวหนึ่งที่ปิดท้ายเนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องของความคิดอาจจะเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
จิตใจอ่อนไหวคิดเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าในตัวการที่มีคู่มิตรอยู่ตรงกลางเนี่ยหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือที่ดี
อีกหนึ่งคน
โอ้
อุ้ย
054ว่ะเฮ้ยแก
นะครับ54ก็เป็นติดอันดับเลขที่ดีนะฮะแต่ว่า05หมายถึงการ
อ่า
นอกตำราเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ไปคิดอะไรใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็จะเหมาะนะถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่แบบ เฮ้ยอยากจะแบบเฮ้ยนี่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหรือว่า เอาไอ้นู่นมาบวกไอ้นี่
อ่า
เหมือนนักทดลองอะ
ครับ
เออ
แล้วออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็จะเหมาะกับดวง